ขึ้นต่างระดับหรือว่าข้ามสะพานข้ามคลองแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายนะฮะทันทีตรงปลายสะพานนู้นนะครับ ผมเข้าซ้ายเรียบร้อยนะครับ พอเข้าซ้ายได้จังหวะเข้าซ้ายก็เข้าซ้ายตั้งแต่บริเวณนี้เป็นต้นไปนะครับผมควรกระพริบไฟด้านซ้ายนะแต่จริงๆแล้วผมกระพริบมาตั้งแต่ก่อนผมขอเข้า2คันนั้นเข้ามาด้านซ้ายเลยนะครับกระพริบไฟไปเรื่อยๆนะครับคันหลังเขาก็จะได้รู้นะครับจนถึงจุดนี้นะครับมันเริ่มลดระดับลงแล้วนะครับเราควรแตะเบรกให้คันหลังรู้นะครับว่าเราจะชะลอความเร็วแล้วเห็นไหมครับมีรถเข้ามาร่วมอีกคันหนึ่งกลับรถจากทางด้านซ้ายมาเนี่ย50 เมตรนี้ถ้าเราจะตรงไปให้รีบตรงไปให้ทันนู่นเลยนะครับ อย่ามาค่อมจังหวะเขานะฮะโอเคเขาเข้ามาก่อนแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายเราต้องเผื่อระยะประมาณนี้ครับประมาณ 2-3 ช่วงคันจะได้ขาดกันว่าเราให้เขาไปอย่าไปชะลออยู่ตรงนั้นนะครับตำแหน่งที่สีแดงๆผมป้ายไว้ให้นะครับมันก้ำกึ่งฮับนะฮะว่าเราจะให้หรือไม่ให้เขาไปบางคนก็บอกว่ากวนตีนนะถ้าไปอยู่แบบนั้นนะครับโอเคปล่อยให้เขาไปเสร็จแล้วเราก็เลี้ยวเข้าซ้ายถ้าเราจะเข้าซ้ายตัดสินใจให้ดีครับให้ทางเขาให้เขาไปก่อนจะได้ไม่ทะเลาะกันครับ